สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกครั้งนะครับในสาระศิลปะ สำหรับ ชั่วโมงนี้จะเป็นทัศนศิลป์นะครับ ซึ่งต่อจาก คราวที่แล้วที่นักเรียนทำชิ้นงาน สร้างสรรค์วงจรสีธรรมชาติกลีบดอกไม้ มีบางคนยังไม่ได้ทำส่งครูเลยนะครับ ก็ขอให้ทำส่งด้วยนะครับ ขอชื่นชมนักเรียนที่ทำส่งเรียบร้อยแล้ว ครูก็ตรวจให้คะแนน ทุกคนนะครับที่ส่ง สีคู่ตรงข้ามนะครับวันนี้เราจะมาดูกันก็ต่อจาก วงล้อสีธรรมชาติ เมื่อคราวที่แล้วทั้ง12สีว่าจะมีสีใดคู่กับสีใดตรงข้ามกับสีใดนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนจะต้องอธิบายขั้นตอนการนำ สีคู่ตรงข้ามไปใช้สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ข้อ 12 ระบุ คู่สีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงสีธรรมชาติ และข้อ 3 สร้างสรรค์ผลงานจากการใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับ ครูให้นักเรียนพิจารณาดูผลไม้3ชนิดนี้นะครับ มีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ก็จะเป็นสีแดงใช่ไหม ส่วนกล้วย สีเหลือง แล้วก็ ส้ม ก็จะออกสีส้มใช่ไหมครับ ให้ นักเรียน ลองคิดดูซิว่าหากเราจะนำผลไม้ทั้ง3ชนิดนี้ไปวางที่โต๊ะ เรา จะทำให้ผลไม้มีความโดดเด่นโดยใช้ผ้าปูโต๊ะสีอะไร นะครับ แอปเปิลนี่ควรจะใช้ผ้าปูโต๊ะสีอะไร กล้วยควรจะใช้ผ้าสีอะไร ส้มควรจะใช้สีอะไร นะครับ เอาให้นักเรียนคิดในใจแป๊บหนึ่งประเดี๋ยวหนึ่งนะ บางคนก็อาจจะคิดไป คนละแบบคนละสี ทีนี้ สีที่เหมาะสมที่ควรจะใช้ ในการ ปูแล้วก็นำผลไม้ไปวางเนี่ย ทั้ง3ชนิดเนี่ยเราก็มาดูกันนะครับ กล้วยนะครับ กล้วยนี่ก็จะมีพื้นเป็นสีม่วงใช่ไหมครับ แอปเปิล ก็จะใช้ผ้าปูโต๊ะหรือ พื้นสีเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน ส้มนี่ก็จะเป็น ใช้ผ้าหรือใช้พื้นสีเป็นสีฟ้า นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เกิดเป็น ภาพที่โดดเด่นขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็น แอปเปิ้ลหรือเป็นส้มนะครับ ขอถามนักเรียนว่า นักเรียนมีวิธีการเลือกคู่สีอย่างไรให้ภาพดูโดดเด่น เรียนมามั่งไหมครับป.5 ป.4 ป.5 ป.5 ก็น่าจะเคยเรียน ก็คือใช้ความรู้ของสีคู่ตรงข้าม นะครับ แล้วสีคู่ตรงข้ามคืออะไร สีคู่ตรงข้ามคืออะไร สีคู่ตรงข้ามนะครับ หรือสีตัดกันนั่นเอง หรือเรียกอย่างว่าสีคู่ปฏิปักษ์ เป็นสีที่มีค่าความเข้มของสีตัดกันอย่างรุนแรง ในทางปฏิบัติไม่นิยมนำมาใช้ร่วมกัน เพราะจะทำให้แต่ละสี ไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ สีคู่ตรงข้ามหรือสีคู่นั่นแหละครับ ก็หมายถึงสีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกัน บนวงจรสีที่เราเคยทำ ที่นักเรียนทำมาทำส่งครูนั่นแหละ ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมีทั้งหมด6คู่ นะครับ6คู่ มีอะไรบ้าง เนี่ยครับ สีเหลือง กับสีม่วง สีแดงกับสีเขียว สีส้ม ม่วงน้ำเงินส้มเหลืองกับม่วงน้ำเงิน ส้มเหลืองกับม่วงน้ำเงินครับ ส้มแดง กับเขียวน้ำเงิน เขียวเหลือง กับม่วงแดง นะครับ นี่ภาพครูบังไปนิดนึง ต่อไป วิธีการใช้สีคู่ตรงข้าม ให้มันเกิดความงดงามให้มันเกิดความสวยงามมีอยู่ 2-3 วิธี อย่างน้อยนะครับ 2-3 วิธี เช่นวิธีแรก ใช้เพื่อ มีพื้นที่ของสีหนึ่งมากอีกสีหนึ่งน้อย ถึงจะเหมาะสมนะครับ ใช้โดยให้มีพื้นที่ของสีหนึ่งมาก อีกสีหนึ่งน้อย ครับ อันนี้ โทนสีเหลืองใช่ไหมมีไม่มากนัก แต่ สีพื้นหรือสีตัดกันที่เป็นสีม่วงนี่จะมีเยอะกว่า ก็พอจะไปด้วยกันได้ทำให้ สวยงามโดดเด่นมีภาพ ที่เราเน้น นะครับ ภาพอะไรภาพแมวภาพ ประกอบอีกครับ เนี่ยอันนี้เป็นวิธีหนึ่งเอาไปดูวิธีหนึ่งนะครับ การใช้สีคู่ตรงข้ามอีกวิธีหนึ่งคือผสมสีอื่นๆลงไปในสีใดสีหนึ่งหรือทั้งสองสี อันนี้เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สวยไหมครับนักเรียนนะครับก็โดยใช้ผสมสีอื่นๆลงไปในสีใดสีหนึ่งคือทั้งสองสี นะครับ ไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ การใช้ สีคู่ตรงข้ามในวิธีที่3นะครับก็คือผสมสีตรงข้ามลงไป ในสีทั้งสองสี นักเรียนดูภาพ นกนะครับ ข้างบนจะเป็นโทนสีเขียวข้างล่างจะเป็นสีแดง นะ ก็ สีเขียวนี่จะใช้วิธีผสมสีแดง นะครับ ถ้าเกิดเป็น ความเข้มและค่อยๆ จางลงเป็นเฉด ไล่ลงมานะครับ ใช้มากใช้น้อยตามที่เราต้องการเช่นเดียวกันด้านล่างนี่ก็จะเป็นสีแดง แต่เอาสีเขียวมาผสม ด้วยสีเขียว ก็จะมีความเข้มความจางตาม จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราผสมลงไปหรือทาทับลงไป ถ้าเราใช้สีโปสเตอร์ก็ใช้ผสม ถ้าเป็นสีไม้ก็ใช้ทาทับใช่ไหม อันนี้เป็นวิธีการเทคนิคการใช้สีคู่ตรงข้ามให้มันเหมาะสม ครับ เมื่อเรานำสีคู่ตรงข้ามมาผสมกัน จะได้สีอะไร นะครับ สีคู่ตรงข้ามเมื่อผสมกัน จะได้สี น้ำตาล นะ จะได้สีน้ำตาลนะครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์สีคู่ตรงข้าม โดย จะให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีผลไม้หนึ่งชนิด แล้วก็ระบายสีพื้นหลัง ด้วยสีคู่ตรงข้ามของผลไม้ที่นักเรียนวาดนั้นๆนักเรียนจะต้องออกแบบสีโดยใช้สีคู่ตรงข้ามให้อย่างเหมาะสมสวยงามนะครับ ถึงตรงนี้ จะให้นักเรียนชมวิดีทัศน์ ในการ วาด ด้วยสีไม้และสีโปสเตอร์ สักครู่หนึ่งนะ แล้วเสร็จแล้วเราจะมาสรุปบทเรียนทีหลัง ขอเชิญนักเรียนรับชม นะครับภาพจาก DLTV
มาถึงกิจกรรมสนุกๆกันแล้วครับคุณตูนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะครูอาร์ต
นักเรียนปลายทางแล้วครับพร้อมหรือยังเอ่ยเตรียมอุปกรณ์ครบหรือยังครับ อุปกรณ์เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับที่คุณครูอาร์ตให้เตรียมไว้ได้แก่กระดาษดินสอ สีแล้วก็ยางลบนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับผ้ากันเปื้อนนั่นเองครับครูตูนเหมือนที่ครูตูนกับครูอาร์ตใส่นะครับถ้านักเรียนปลายทางยังพอมีผ้ากันเปื้อนอยู่ก็สามารถสวมใส่ได้นะครับหรือว่าจะใช้ผ้าอื่นๆมาป้องกันไม่ให้สีเลอะกับชุดนักเรียนของนักเรียนได้เหมือนกันนะครับรบกวนคุณครูปลายทางช่วยดูด้วยนะครับ นักเรียนนั่งอย่างเป็นระเบียบนะครับยืดหลังขึ้นครับ พร้อมที่จะดูครูอาร์ตสาธิตหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาดูไปพร้อมๆกันหรือนักเรียนปลายทางจะทำพร้อมกับคุณครูก็ได้นะครับ ครูตูนครับ ขั้นตอนแรกนะครับเตรียมกระดาษขึ้นมาครับ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับครูอาร์ตบอกโจทย์ไปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาวาดผลไม้กันนะครับนักเรียนปลายทางมีผลไม้ในใจหรือยังเอ่ย เลือกมา1ชนิดอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ครูอาร์ตจะสาธิตการวาดแอปเปิลนะครับง่ายๆนะครับเริ่มจากการวาดวงกลมนะครับครูตูนครับเริ่มยังไงดีครับ
เริ่มจากการใช้รูปร่างเรขาคณิตง่ายๆค่ะขึ้นโครงเป็นรูปเรขาคณิตก่อนค่ะครูอาร์ต
ใช่แล้วครับอย่างแอปเปิลนี่เป็นรูปร่างอะไรครับ
ครูตูนคิดว่าน่าจะเริ่มจากการขึ้นโครงเป็นวงกลมค่ะ
ใช่แล้วครับผลไม้หลายๆชนิดเลยนะครับสามารถขึ้นโครงจากวงกลมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลส้มก็ขึ้นโครงจากวงกลมได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันนะครับเริ่มจากวาดวงกลมตรงกลางกระดาษนะครับอย่าให้มีปริมาณที่ใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปนะครับวาดให้เหมาะสมกับกระดาษนั่นเองนะครับโดยการร่างเบาๆนะครับเหมือนที่ครูอาร์ตบอกทุกครั้งว่าให้นักเรียนร่างเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเส้นมันจะเข้มแล้วก็ลบไม่สะอาดนั่นเองนะครับ วงกลมอาจจะไม่ต้องกลมมากนะครับให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยนะครับ พอได้วงกลมแล้วก็สามารถทำเป็นรูปร่างคล้ายๆกับผลแอปเปิลได้นะครับ นักเรียนคอยสังเกตนะครับหรือจะทำตามไปพร้อมๆกับคุณครูก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำตามเหมือนคุณครูนะครับเป็นผลไม้ชนิดอื่นๆก็ได้นะครับครูตูน
ครูอาร์ตคะแล้วอย่างถ้านักเรียนเนี่ยอยากวาดกล้วยล่ะคะครูอาร์ตจะต้องขึ้นโครงยังไงคะ
สำหรับกล้วยนะครับถ้าเป็นกล้วยหอมแบบตัวอย่างในนี้นะครับนักเรียนก็สามารถขึ้นโครงจากวงกลม2วงนะครับแล้วก็ต่อกันเป็นวงรีนะครับยกตัวอย่างเช่น วงกลมตรงนี้นะครับตรงหัววงกลมตรงท้ายแล้วก็ลากเป็นวงรี นะครับก็จะได้เป็นรูปร่างของกล้วยนั่นเองนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้วงกลมเป็นหลักในการร่างภาพผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผลไม้หลายๆชนิดเลยครับคุณตูนต้องขึ้นโครงจากวงกลมก่อนนั่นเองนะครับ เด็กๆสามารถจินตนาการขึ้นมาเองได้เลยนะครับ ครูตูนชอบทานผลไม้อะไรครับ
ผลไม้ที่คุณตูนชอบเหรอคะมีหลายอย่างเลยค่ะครูอาร์ต ทั้งสับปะรดแอปเปิลคุณตูนก็ชอบนะคะ
น่าสนใจมากเลยครับอย่างสับปะรดเราก็สามารถขึ้นโครงจากวงกลมได้เช่นเดียวกันครับครูตูนอาจจะเป็นวงกลมที่มีขนาดใหญ่กว่าผลแอปเปิลนะครับวงกลมต่อกันเป็นวงรีก็ได้ครับ หลังจากที่นักเรียนร่างเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนใช้ยางลบลบส่วนที่เกินออกมาออกให้สะอาดนะครับ ในส่วนของการระบายสีนะครับ นักเรียนจะใช้สีชอล์กสีไม้หรือว่าสีโปสเตอร์ก็ได้นะครับถ้านักเรียนสะดวกใช้สีอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะครับวันนี้คุณครูอาร์ตจะสาธิตการใช้สีชอล์กนะครับซึ่งเป็นสีชอล์กน้ำมันนะครับส่วนครูตูนจะสาธิตการใช้สีโปสเตอร์นะครับซึ่งทั้งสองวิธีจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครูตูนร่างภาพเสร็จหรือยังเอ่ยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะครูอาร์ต
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการระบายสีไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียนสังเกตด้วยนะครับ ในส่วนของสีชอล์กนะครับให้นักเรียนเริ่มจากการระบายสีที่อ่อนที่สุดก่อนนะครับอย่างแอปเปิลนะครับมันก็จะมีทั้งสีแดงเข้มสีแดงอ่อนสีส้มหรือบางทีก็อาจจะมีสีเหลืองแซมเล็กน้อยนะครับสีที่อ่อนที่สุดในแอปเปิลน่าจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับเดี๋ยวครูอาร์ตจะระบายสีเหลืองก่อนนะครับ สีโปสเตอร์ล่ะครับครูตูน
สีโปสเตอร์ก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากการใช้สีที่อ่อนก่อนเพื่อเวลาผิดพลาดเนี่ยมันก็จะแก้ไขได้ง่ายค่ะ
โอเคครับนักเรียนสังเกตนะครับการระบายสีชอล์กนะครับก็คล้ายๆกับสีอื่นๆเลยนะครับอย่าระบายออกนอกเส้นหรือนอกกรอบของเรานั่นเองนะครับระบายเบาๆอย่าเพิ่งเข้มนะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงระบายสีเหลืองใช่ไหมครับนี่เป็นขั้นตอนการทำแสงให้กับผลไม้ของเรานั่นเองนะครับแสงก็คือสีที่อ่อนที่สุดใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มจากระบายสีเหลืองซึ่งเป็นสีที่อ่อนในแอปเปิลนะครับ หลังจากสีเหลืองเสร็จแล้วก็จะนำสีที่เข้มขึ้นมานะครับก็คือสี ส้มนั่นเองนะครับ ในปริมาณที่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่แสงของแอปเปิลเฉยๆนะครับเรายังไม่ระบายตัวสีแดง
ค่ะสำหรับสีโปสเตอร์ของครูตูนนะครูตูนก็จะใช้สีแดงระบายลงไปเลยค่ะครูอาร์ต เพราะว่าเมื่อระบายไปแล้วนะคะสีแดงก็จะเข้าไปผสมกับสีเหลืองแล้วก็จะเกิดเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนักเรียนเปรียบเทียบ2สีนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นสีโปสเตอร์นักเรียนจะต้องรีบระบายทับกันนะครับเพราะไม่งั้นแล้วสีมันจะแห้งแล้วก็ผสมกันไม่ได้นั่นเองใช่ไหมครับครูตูน
ใช่แล้วค่ะ
เราก็จะเริ่มระบายสีแดงนะครับ ทับ ลงไปในสีเหลืองกับสีส้มเลยนะครับ ค่อยๆผสมแล้วก็เกลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ข้อควรระมัดระวังสำหรับการใช้สีชอล์กนะครับ นักเรียนต้องมีผ้าเช็ดมือหรือว่ากระดาษชำระในการเช็ดสีนะครับ เพราะว่าเวลาที่ระบายสีชอล์กไปนะครับ มันก็จะมีส่วนที่เกินออกมาหรือว่าฝุ่นของสีชอล์กนั่นเองนะครับ
ส่วนสีโปสเตอร์นะคะ ควรที่จะระมัดระวังเรื่องของการผสมค่ะ การ ล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ เวลาหลังจากที่เราใช้สีหนึ่งเสร็จนะคะ
เราก็จะต้องมีการล้างพู่กันตลอดใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะไม่งั้นสีมันจะผสมกันมั่วนะครับ แล้วก็ไม่สวยงามนั่นเองครับ
ต้องแล้วค่ะครูอาร์ต
ตอนนี้นักเรียนปลายทางน่าจะกำลัง ลงมือปฏิบัติชิ้นงานใช่ไหมครับ คุณครูปลายทางช่วยดูด้วยนะครับ ว่าให้นักเรียนมีผลไม้ที่ค่อนข้างหลากหลายหน่อยนะครับ พยายามอย่าซ้ำกับเพื่อนนะครับ เขาบอกว่าคนไหนที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่เหมือนเพื่อนแสดงว่าเรามีจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าเพื่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆพยายามคิดให้มันแตกต่างจากเพื่อนด้วยนะครับ เด็กๆปลายทางอาจจะเคยได้ยินว่าการทำเงาจะต้องใช้สีดำใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนใช้สีดำมันก็จะตัดกันแบบรุนแรงเกินไปนะครับ เราจะต้องใช้สีตรงข้ามมาผสมให้เกิดเงานะครับ มันก็จะออกเป็นสีดำอ่อนๆหรือสีเทาๆนั่นเองสังเกตนะครับ เห็นไหมครับว่าครูอาร์ตนำสีเขียวไปผสมกับสีแดง ซึ่งตรงข้ามกันนะครับ มันก็จะได้เป็นเงานั่นเองนะครับ นักเรียนค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เงาจะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่เป็นแสงนะครับ ฝั่งไหนสว่าง ฝั่งตรงข้ามจะต้องสีเข้มขึ้นนั่นเองนะครับ นักเรียนปลายทางสังเกตนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการระบายสีผลไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีพื้นหลังแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ สีพื้นหลังจะต้องเป็นสีคู่ตรงข้ามนะครับ นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อย่างเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ถ้ามีเวลาพอให้นักเรียนระบายเต็มกรอบเต็มกระดาษนะครับ หรือจะทำประมาณนี้ก็ได้นะครับ ให้เสร็จสมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวจะรอดูคุณครูตูนระบายสีโปสเตอร์ให้ดูนะครับ ในระหว่างนี้นักเรียนปลายทาง ถ้ามีอุปกรณ์ช่วย1อย่างนะครับ ก็คือดินสอ EE นะครับ ดินสอ EE คือดินสอที่มีขนาดเข้มนะครับ นักเรียนสังเกตตรงปลายด้ามของดินสอนะครับ จะเขียนว่า EE นี่คือ ขนาดของความเข้มของดินสอนะครับ ก็จะเข้มขึ้น เอาไว้ใช้สำหรับตัดเส้น สีชอล์กนั่นเองนะครับ ในส่วนของสีชอล์กบางจุดบางตรงที่มันไม่ชัดเจนนะครับ เราสามารถใช้ดินสอในการตัดเส้นให้มันเข้มขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นตรงก้านของแอปเปิลนะครับ เราก็จะใช้ดินสอ EE ในการ ตัดเส้นให้มันเข้มขึ้นนั่นเอง นะครับ
แล้วถ้าเป็นสีโปสเตอร์ล่ะคะครูอาร์ตควรใช้อะไรตัดเส้นคะ
สีโปสเตอร์เราสามารถใช้พู่กันนะครับ ขนาดเล็กนะครับจุ่มสีดำหรือว่าสีคู่ตรงข้ามในการค่อยๆตัดก็ได้นะครับแต่มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับนักเรียนต้องใช้เวลาแล้วก็ ค่อยๆฝึกนะครับถึงจะทำได้นะครับแต่ถ้าใครสามารถทำได้ก็สามารถใช้พู่กันเล็กตัดเส้นได้เลยหรือจะใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือปากกาตัดเส้นช่วยในการตัดก็ได้นะครับ โอเคก็จะเป็นภาพที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ภาพที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมตั้งชื่อผลงานด้วยนะครับชื่อผลงานนักเรียนสร้างสรรค์คิดขึ้นมาเองได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเป็นชื่อที่ยาวมากก็ได้หรือชื่อสั้นก็ได้นะครับให้มันคล้องจองสอดคล้องกับภาพที่นักเรียนวาดนะครับถ้ามีชื่อผลงานเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเขียนเทคนิคด้วยนะครับว่าใช้เทคนิคอะไรถ้าใช้สีโปสเตอร์ก็บอกว่าเทคนิคสีโปสเตอร์ถ้าใช้สีชอล์กก็เป็นเทคนิคสีชอล์กหรือสีไม้ก็ใช้เทคนิคสีไม้นั่นเองนะครับ1เขียนชื่อผลงาน2เขียนเทคนิคและ3บอกความประทับใจด้วยนะครับว่านักเรียนประทับใจในผลงานชิ้นนี้ตรงไหนบ้างนะครับเขียนลงไปในด้านล่างเลยก็ได้นะครับหลังจากนั้นถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็ ถ้ามีเวลานะครับคุณครูปลายทางช่วยให้ สุ่มนักเรียนมาสักคนนะครับมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนแล้วก็ร่วมวิจารณ์พร้อมกันนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียตรงไหนแล้วก็นำปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง นะครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนได้รับชมไปแล้ว พอจะทำได้ไหม ครูคิดว่านักเรียนน่าจะสร้างชิ้นงานอีกสักหนึ่งชิ้นได้โดยไม่ยากนักนะครับ <coughs> ก็คือว่านักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างก็เนี่ยครับ เตรียม วัสดุอุปกรณ์ตามนี้นะครับ ตีกรอบเขียนชื่อ ชั้นเลขที่เรียบร้อย นะครับ วาดภาพผลไม้ที่ชอบที่นักเรียนชอบมา จะระบายด้วยสีโปสเตอร์หรือสีไม้ก็ได้แล้วอย่าลืม ทำสีพื้นหลังระบายสีพื้นหลังด้วยสีคู่ตรงข้ามมาด้วย นะครับให้สวยงามนะ นักเรียนคงทำไม่ทันในวันนี้ก็ไว้ทำ ช่วงเวลาว่างหรือ ตอนใดตอนหนึ่งที่พอจะทำได้ก่อนที่จะมีชั่วโมง สาระศิลปะทัศนศิลป์ในคราวต่อไปนะครับ ก็ ในการเรียนเรื่องสีคู่ตรงข้ามนี้นะครับ ข้อควรระวังนะครับให้นักเรียน หากใช้ไม่ถูกวิธีผลงานก็ไม่สวยงามนะครับ สีก็อาจจะไม่สดใส ควรเลือกใช้สีตรงข้ามให้เหมาะสมและถูกต้องนะครับตามที่เราได้ ศึกษาไป นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ มันรักษาความสะอาด จำเป็นหากจำเป็นต้องออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมส และล้างมือ บ่อยๆ ครูเป็นห่วงขอให้พวกเรา ปลอดภัยครับสวัสดีครับ